จะส่งชุดแม่พันธุ์นะครับ อ่าหกแม่ หกแม่สวยๆเลย นี่ จัดส่งเรียบร้อยนะครับนี่แพะพี่เขาเยอะเลยพื้นที่ก็ ปลูกหญ้า นี่นะครับทั้งหมด หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัว จัดส่งเรียบร้อยนะครับ แพะลูกคอกนะครับแพะลูกคอก สวยๆอ้วนๆ เพิ่งลงใหม่ นี่พื้นที่ฟาร์มพี่เขานะครับ นิชาฟาร์มนะครับอยู่บ้านกุดหูลิง ดูแพะพี่เขาดู โอเคขอบคุณครับ